นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกายและพลังใจ ขอนำเสนอ ฝึกสิบนิสัยนี้ มั่งคั่งแบบเศรษฐี มีคำกล่าวว่า การใช้เวลาในตอนเช้านั้นมีผลต่อวันทั้งวันของคุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก จึงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความตั้งใจ เพราะว่ามันเป็นการนำพามาซึ่งพลังงานและผลของการทำงานต่อร่างกายและจิตใจไปทั้งวัน ไม่ว่าผู้บริหารระดับสูง นักกีฬาไปจนถึงนักลงทุนทั้งหลาย การเริ่มต้นที่ดีในเช้าวันใหม่จึงเป็นการสร้างนิสัยที่ดี เพิ่มความมีวินัยในการใช้ชีวิตของวันวันนั้น นี่เป็นสิบนิสัยในการเริ่มต้น นิสัยของเช้าวันใหม่ที่แสนธรรมดา แต่ให้ผลลัพธ์ที่สูงมาก มาติดตามกันนะคะว่า นิสัยต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามช่อง Nicky Powerful Mind รวมทั้งกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ นิสัยที่หนึ่ง การตื่นนอนแต่เช้า การตื่นนอนแต่เช้านั้นเป็นนิสัยข้อแรกที่ผู้คนที่ประสบความสำเร็จได้แบ่งปัน ในขณะตารางของแต่ละบุคคลอาจมีความแตกต่างกันบ้าง แต่โดยมากมักเป็นเวลาก่อน หกนาฬิกาตอนเช้า การเริ่มต้นตื่นนอนแต่เช้าตรู่ทำให้มีเวลาในการออกกำลังกาย ทำสมาธิ นั่งทบทวนงาน ก่อนเริ่มวันใหม่ ที่สำคัญมีเวลาได้รับประทานอาหารเช้าอีกด้วย นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้ว ยังมีการสรุปว่าทำให้งานมีประสิทธิภาพ และสามารถโฟกัสงานได้ดีขึ้น มีพลังงานสูง มีสำนึกในการควบคุมกิจกรรมภายในวันนั้นๆ มีเวลาสงบในการทำงานและการคิดทบทวน ข้อแนะนำสำหรับวิธีการง่ายๆ โดยการตั้งเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ก่อนเวลาตื่นนอนปกติ เวลาที่เพิ่มขึ้นในตอนเช้า ทำให้คนสำเร็จมีเวลาในการโฟกัสงานได้ดียิ่งขึ้น นิสัยที่สอง ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน หลังจากที่คนเราได้นอนหลับ โดยการใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมง ทำให้ร่างกายไม่ได้รับน้ำหรือของเหลวใดๆ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำทันทีเป็นสิ่งแรก ช่วยทำให้ลดการกระหายน้ำ และเพิ่มพลังให้แก่เซลล์ในร่างกาย ผู้คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่นนอนทันที นอกเหนือจากนั้นอาจเป็นการดื่มน้ำมะนาว ชาเขียว หรือเกลือแร่ การทำให้ร่างกายได้รับน้ำเพิ่มขึ้นหลังจากตื่นนอน ยังช่วยให้ร่างกายเผาผลาญระบบการย่อยอาหาร ทำงานได้ดีขึ้น ผิวพรรณสดใส เพิ่มภูมิต้านทานที่ดี ช่วยให้ระบบการทำงานของสมองดีขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นควรเติมพลังให้แก่ร่างกายด้วยการดื่มน้ำสะอาดหลังตื่นนอนทันที นิสัยที่สาม การออกกำลังกายในตอนเช้า การออกกำลังกายในตอนเช้านั้น ช่วยให้ร่างกายและจิตใจเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความแข็งแรง อย่างน้อยใช้เวลา ห้าถึงยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นคาร์ดิโอ การฝึกความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อ โยคะ เป็นต้น ช่วยให้เลือดสูบฉีดได้ดี และช่วยให้สารเอนโดรฟินทำงานได้ดียิ่งขึ้น ลดความเครียด เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น นิสัยที่สี่ การทำสมาธิ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าเป็นไบรอัน เทรซี่ แจ็ค แคนฟิลด์ โทนี่ โรบินส์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ และบุคคลอื่นๆ ต่างเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำสมาธิ การนั่งเงียบๆ อาจใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที การทำสมาธิแบบนี้มีประโยชน์ต่อสมอง ร่างกาย และจิตใจ ทำให้สงบ ลดความดันโลหิต เพิ่มการคิดในทางที่ดีขึ้นอีกด้วย นิสัยที่ห้า การรับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ การรับประทานอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน จนมีคำกล่าวว่า Breakfast like a king นิสัยการรับประทานอาหารของผู้คนที่ประสบความสำเร็จ มักเลือกรับประทานอาหารเช้าแบบสมดุล เน้นอาหารแบบกากใย โปรตีน และไขมันดี อาจเป็นธัญพืช ผลไม้ ถั่ว และนม ไข่ และขนมปังที่ทำจากแป้งสาลีหรือโฮลวีต โยเกิร์ตแบบกรีก พร้อมกราโนล่าและผลไม้จำพวกเบอร์รี่ หรือเน้นทานโปรตีนสมูทตี้ ปั่นรวมกับผักสีเขียวเป็นต้นนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็อาจจะนิยมตามแบบตะวันตกได้ หรือเน้นอาหารแบบไทยก็ได้ แต่ขอให้คำนึงถึงอาหารที่มีผลดีต่อสุขภาพ ทานวิตามินและเกลือแร่เสริมด้วย ก็ช่วยทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารพอเพียงในแต่ละวันนะคะ นิสัยที่ หก การอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือในตอนเช้า เป็นการช่วยให้สมองได้พัฒนาและเรียนรู้ในเรื่องของการคิดอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ขอให้ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในการอ่านหนังสือเพื่อความรู้ สร้างแรงจูงใจ ข่าวเกี่ยวกับธุรกิจ หรือหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง นิสัยรักการอ่านนี้ช่วยทำให้มีความสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีทัศนคติการคิดในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วย นิสัยที่ เจ็ด วางแผนงานในตอนเช้า การวางแผนงานในตอนเช้า และการจินตนาการภาพของกิจกรรม หรือเป้าหมายที่สำคัญของวัน เพื่อให้ประสบความสำเร็จ การทำตารางงาน ทำ to do list วางแผนการประชุมและหน้าที่รับผิดชอบอื่นๆ ทำงานต่างๆ ให้บรรลุตามแผนและเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพ นิสัยที่ แปด การเขียนเป้าหมายและ affirmations คนสำเร็จทั่วโลกมีการเขียนแผนการทำงานของวันและคำยืนยันในเชิงบวก เพื่อช่วยสร้าง mindset และเตือนสติตัวเองว่าทำงานไปเพื่ออะไร พร้อมทั้ง visualization หรือการจินตนาการภาพความสำเร็จ และการอ่าน affirmation ออกเสียงดัง เป็นวิธีการที่ทรงพลังมากๆ นิสัยนี้ช่วยทำให้สิ่งที่เราต้องการ และยังสร้างแรงจูงใจไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจน และสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ในแต่ละวันอีกด้วย นิสัยที่ เก้า การฝึกสำนึกรู้คุณ การฝึกสำนึกรู้คุณ เป็นสิ่งแรกในตอนเช้า เป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดี ต่อนิสัยในตอนเช้า ผู้คนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนใช้เวลาในตอนเช้า แสดงความสำนึกรู้คุณ ต่อสิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ไม่มี เขียนสำนึกรู้คุณ ห้าถึงสิบ สิ่ง ที่ต้องการแสดงความขอบคุณ เช่น อากาศที่มีหายใจ อาหารเช้า คนในครอบครัว คนรอบๆตัว สุขภาพ โอกาสต่างๆ ที่ได้รับมาในชีวิต สถานที่ทำงาน รถ บ้าน และอื่นๆ เป็นต้นนะคะ การแสดงความสำนึกรู้คุณ ช่วยยกระดับความรู้สึกที่ดี และการมองโลกในแง่ดี เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการขอบคุณ จำเป็นเหมือนการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดี การมองโลกในแง่ดี สัมพันธภาพต่างๆ และให้รู้สึกถึงพลังและพรที่ได้รับในเช้าวันใหม่อีกด้วย มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ นิสัยที่สิบ เริ่มต้นการทำงานด้วยงานที่ยากที่สุดก่อน ท้ายสุด เมื่อนิสัยเช้าวันใหม่สำเร็จแล้ว จึงเริ่มต้นการทำงานที่ท้าทายที่สุด เมื่อทำงานที่ยากและท้าทาย สำนึกแห่งการทำงานให้ประสบความสำเร็จจะถูกตั้งไว้เพื่อมุ่งมั่นให้งานนั้นสำเร็จ และงานที่เหลือจึงเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับวันนั้นๆ นี่เป็นเคล็ดลับของผู้คนที่เป็นเศรษฐีที่ทำงานในเช้าแต่ละวัน เหมือนกับที่ไบรอันเทซี่กล่าวว่าให้กินกบตัวนั้นซะ ก็คือให้ทำงานที่ยากที่สุดก่อนนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน สิบ นิสัยง่ายๆแบบนี้เองนะคะ ที่ทุกท่านสามารถฝึกได้ และสามารถนำไปสู่เป็นผู้คนที่ประสบความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งแบบเศรษฐีได้ นิสัยง่ายๆ แค่นั้นเองใช่ไหมคะ สามารถฝึกได้กันทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดคิดว่า สิบ นิสัยนี้เป็นนิสัยง่ายๆ สามารถนำไปปฏิบัติได้ พิมพ์คำว่าเศรษฐีมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง Nicky Powerful Mind Have a Powerful Mind สวัสดีค่ะ